สวัสดีครับผมวันนี้เดี๋ยวพาไปคุยกับเฮียเป็กกี้รถสวยนะเป็นหัวหน้าเซลล์ฝ่ายขายอยู่ที่ดีที่สุดสระแก้วนะที่เกษมรถซิ่งนะว่าเขามีรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่ทำไมร่ำซ้ำจังเลยมีฝูงวัวฟาร์มวัวพันกว่าตัวขายรถด้วยแล้วก็ไม่ยอมลาออกนะเป็นคณะหัวหน้าหมอลำลิเกอีก <laughs> โอ้หลายอาชีพเหลือเกิน
แล้วก็มีไร่อ้อยอีก
ไล่อ้อยอีกโอ้ยเกินไปแล้วคนคนนี้นะทำหลายอาชีพเหลือเกินนะมาดูรายได้ของเซลล์ว่าแต่ละเดือนเท่าไหร่นะเดี๋ยวจบคลิปเดี๋ยวจะบอกว่าอัดคลิปนะเพื่ออะไร
400กว่าไร่
<laughs> อ้าววันนี้คุยกับหัวหน้าเซลล์เป็กกี้นะหัวหน้าเป็กกี้
สวัสดีครับ
นะ เป็นไงลูกค้าเยอะแยะเต็มไปหมด
เยอะแยะครับขึ้นแต่ละวันก็15
เหยียบกันตายปะ
เหยียบกันตายแมน
<laughs> อ้าว
<laughs> ครับ
นะถาม ว่าเดือนหนึ่งนี่เฮียเป็กกี้ขายเดือนละต่อเดือนเท่าไหร่
10ขึ้น
สิบกว่าคันขึ้น
ใช่
แล้วรับเบ็ดเซ็ตอะเบ็ดเซ็ต
เบ็ดเสร็จไม่ต่ำกว่า50,000
ไม่ต่ำกว่า50,000 50,000ถึงเท่าไหร่
ภาษีไม่เก็บนะ
50,000เท่าไหร่แสน
แสนครับ
50,000ถึง100,000 ต่อเดือนเนี่ยนะ
ถูกต้อง ใช
โอ้โห่เอาแล้วไหนบอกแฟนว่าเดือนละหมื่นกว่า
อุ้ยอันนั้นเห็นไหมมาออกอย่างนี้เขาก็รู้หมดสิ
อ่ะก็เป็นเพื่อนอยู่ในเฟซ
เราก็ต้องอุบอิบไปบ้าง
อ๋อ บอกแฟนให้หมื่นกว่าเพราะอัดคลิปเดียวบุญรับ50,000ถึง100,000
ปล่อยรถ10คันบอกแฟนว่าปล่อยได้2คัน
เป็นไงเป็นไงดูไว้นะ <laughs> นอกจากอาชีพเซลล์เนี่ยเฮียเป็กกี้มีทำอาชีพอะไรบ้าง
ตอนนี้หลักๆนะครับ มีวงแดนเซอร์
วงแดนเซอร์รับงานไหมรับงานไหม
ครับ รับงานติดต่อมาได้นะจ๊ะ
จังหวัดสระแก้ว
จังหวัดสระแก้วแล้วก็จังหวัดใกล้เคียง
จังหวัดอื่นรับไหมอ๋อใกล้ๆครับรับไปได้
รับหมด ครับผมแดนเซอร์มีสูงสุด10คน
10 คน
8 ถึง 10คน
น้องๆมีแต่น่ารักทั้งนั้นเลย
มีแต่น่ารักครับ
<laughs> ผมไปส่องอยู่มีแต่แบบว่าโอ้เอวดีๆอย่างนั้นเลย
ครับแล้วก็จะมี เลี้ยงวัว
ธุรกิจเลี้ยงวัวอีก
ครับเลี้ยงวัว
โอ้โห เลี้ยงวัวนี่เป็นวัวประเภทไหน
รามร้อยบ้างเลือดร้อยบ้างแล้วก็ผสมด้วยครับใช่ใช่ครับผม
เลือดร้อยแล้วก็ผสมด้วยเป็นบาร์มันเนาะ โอ้โหมีฟาร์มวัวอีกมีอะไรอีกไหม
มีฟาร์มวัวแล้วก็จะมีทำไร่ทำนา
ทำไร่ทำนาปลูกอะไรครับปลูกอะไร
ครับ อ้อย
ปลูกอ้อยอีก
กับข้าว
นะแล้วในแต่ละวันในชีวิตประจำวันเนี่ยวางแผนในการใช้ชีวิตยังไงไม่ว่าจะเป็นลูกค้าแล้วรู้ได้ไงลูกค้าวัวแล้วโทรมารู้ได้ไงลูกค้าขายรถแล้วโทรมายังไงคนติดต่อแดนเซอร์ ยังไม่ปวดหัวสมองตายเหรอ
ธุรกิจหวยด้วยนะ
ลืมไปธุรกิจขายลอตเตอรี่ด้วย
ขายลอตเตอรี่อีก โอ้แม่มึงเอ้ยมึงจะทำทุกอย่างไม่ได้เลยนะเนี่ย
ขายลอตเตอรี่ด้วยอ่ะ ก็ลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาดูรถแน่นอนว่าช่องทางทาง เกษมรถซิ่ง หรือเสี่ยยะบ้านท่าของเราจัดมาให้อยู่แล้ว
ไม่ เวลาเราคุยกับลูกค้าเนี่ย
ครับ
ติดต่อฝั่งอันนี้ติดต่อเรื่องรถ อันนี้ติดต่อเรื่องแดนเซอร์ หรือว่าเราแยกกับแฟนคุยแต่ละอย่างแต่ละอย่าง อันนี้ติดต่อเรื่องลอตเตอรี่
อ๋อ ก็แยกๆกัน แยกๆกันดู แบ่งๆกันดู
เฮ้ย ลืม มันนี่มีชุดอะไรอีกนะ
ชุดห้องเสื้อ
โอ้โห
กี่อันแล้ววะเนี่ยอ่ะขายรถ แดนเซอร์นะครับ ลอตเตอรี่ ห้องเสื้อ วัวทำไร่ทำนาทุกอย่าง
ป่า มันหกอาชีพ
ก็ตื่นตี 4 ครึ่ง
มิจฉาชีพด้วยไหม
เป็นมิจฉาชีพด้วย ครับ
ตื่นเอาในชีวิตประจำวันเนี่ยเอาตื่นมาทำอะไรก่อน
ตี 4 ครึ่งนะครับ ปั่นหญ้าให้วัวทำความสะอาดรางวัวให้อาหาร ครับผม
แล้ว8 โมง
8 โมงถึงที่ทำงาน
มาขายรถต่อ
ขายรถต่อโทรศัพท์เคลียร์ลูกค้าที่มีในแต่ละวันเป็น 50-60 รายครับ
แล้วเลิกงาน5 โมงอ่ะ
เลิกงาน5 โมงเสร็จปุ๊บก็ไปทำงานแดนเซอร์ต่อพาน้องๆไปเต้นไปอะไรอย่างนี้
โอ้โห เลิกกี่โมงอ่ะ
ครับผม เลิกจากแดนเซอร์จากแดนเซอร์ก็เที่ยงคืนบ้าง5 ทุ่มบ้างครับผม
โอ้แต่ละวันนี่วันหนึ่งนี่นอนถึง2 ชั่วโมงไหม
นอนประมาณนั้นแหละ
นอนที่ไหนนอนในรถ
นอนถ้ามีงานก็นอนในรถซะส่วนใหญ่แล้วก็ให้เด็กเขาเต้นไปแล้วเราก็ตื่นมา
โอ้โห
ขับรถกลับบ้าน
โอ้สู้ชีวิตมาก
แล้วก็นอนครับผมสู้ชีวิตครับคนเยอะ
<laughs> อ้าวแล้วเปิดร้านอะไรอีกลอตเตอรี่ขายทำไง
เปิดร้านให้เด็กไปเฝ้าครับลอตเตอรี่ก็คือมีโควต้าแล้วก็ได้มาก็มีผู้มาเอาไป
อ๋อเด็กไปเฝ้า อ๋อแล้วเกษตรกรสวนล่ะเราไปทำอะไร
เราก็ไม่ต้องขายเอง เกษตรกรก็คือคุณพ่อคุณแม่ก็ดูแล
อ๋อแล้วเราก็วันอาทิตย์เราก็
ใช่วันอาทิตย์เราก็ไปลงพื้นที่บ้างนะครับไปปลูกอ้อยช่วงนี้ก็กำลังตัดทั้งตัดทั้งปลูกถ้าไม่มีงานแดนเซอร์ผมกลับไปก็ต้องไปตัดอ้อย
อ๋อ
ไปดูเขาไปดูกรมคนงานอะไร
ไอ้ 365 วันนี่มีวันพักไหม
<laughs> รอพักครั้งเดียวนู่นแหละ <laughs> ก็หาเวลาครับผม
โอเคครับนะก็ขอบคุณเฮียเป๊กกี้มากๆวันนี้ก็เปิดรับสมัครเซลล์นะ
ได้ครับมาเลย
เปิดรับสมัครเซลล์ฝ่ายขายนะยินดีร่วมมาเป็นส่วนหนึ่งของดีที่สุดสระแก้วเกษมรถซิ่งแล้วก็ทีมงานเฮียเป็กกี้
ใช่ครับผมมาเลยรับประกันว่ารายได้ของคุณเนี่ยนะครับดีกว่างานประจำหลายๆงานแล้วกันเอาอย่างนี้แล้วกันไม่ได้ขี้โม้แล้วกันเนาะ
บอกก่อนว่าอาชีพเซลล์นี่เป็นอาชีพที่แบบว่าเขาเรียกว่าอาชีพมันอยู่ที่ความสามารถของเรา
ถูกต้อง
นะอาชีพความสามารถน้อยก็10,000 กว่าบาทนะบางคนมีความสามารถเยอะหน่อย 20,000 30,000 40,000 50,000ก็เรียกว่ามันไม่จำกัดความสามารถของเรามันอยู่ที่ความสามารถของเราบางคนก็
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
50,000 ถึง 100,000 เฮียเป็กกี้นะ 50,000 ถึง 100,000 ตลอดนะ
ครับผม
ถึงจะมีธุรกิจมีอาชีพมากมายก็ยังไม่ยอมทิ้งอาชีพเซลล์
ไม่ทิ้งครับคุณจะมีอาชีพไหนที่มันได้เงินเยอะขนาดนี้ครับ
<laughs> นะถ้าไม่ใช่ธุรกิจส่วนตัวถ้าเป็นลูกจ้างนะก็มีแค่อาชีพเซลล์เท่านั้นที่หาเงินได้ดีที่สุด
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
นะ โอเคฝากไว้ด้วยใครจะสมัครเซลล์มาติดต่อที่ไอเสียมหรือว่าเฮียเป็กกี้ได้เลย
เฮียเป๊กสัมภาษณ์ทุกคนนี่
นี่ <laughs> โอเคครับขอบคุณมากๆครับผมวันนี้ไปแล้วผมสวัสดีครับ
ครับผม